สี่ชั่วโมงนิ่งนองเลยไหม
ย้อนแสง
มาสมัครงาน เค เอฟ ซี ค่ะ คุยเมื่อวานเมื่อคืนว่าแต่การคิว เค เอฟ ซี แกงหนึ่ง ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีอยู่จริง
อืม Makeup by คุณโบนา
เกง
นู่นนะคะที่เราจะถ่าย เอ็ม วี กันอ่ะเห็นตึกสูงๆนู่นไหมอ่ะ
ไม่เห็น อยู่มันเป็นนักสู้ เดี๋ยวเจม
อืม
ฟังไม่ไหวที่ไหน
วันหลังเราน่าจะถามเขาก่อนเนาะว่าแบบมีที่ไหนเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
สาขาสีลมเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
สีเออสีลม
งง
มาก่อนเราอะมาก่อนมา เก็บให้ก็ได้แต่งตาเรากันไป
เจนนี่คิมยังไงเซโอ อ่ะเราไม่ได้เป็นลิซ่าเหรอตกลง
ง่วงแล้วค่ะ ลิซ่าหาย
แล้วบทนางง่วงตอนเนี้ย
ค่ะมูฟค่ะ มูฟนะคะหนึ่งแต่งหน้ามายังอ่ะ
แต่มันนิดนึงเหลือแค่ตา
มูฟนะคะมูฟ กระเทยเท่ากับ
เปิดเกม
กระเทยเท่ากับอะไร อย่าแอบได้ปะ
แม่ป่วยยังไม่ได้ทาตา
เฮลี่
หัวเบี้ยวกล้องอะไรของเธอ กล้องเธอดึงหัวจะขึ้นไป
แม่ครัว
เบื้องหลัง กระเป๋านั้นนายสารสารอ่ะ
มีแต่ทำไมไม่ไม่เปิด
เปิดไหม
ลูกสาวไปไหน
ต้า
เชิญเชิญลงทะเบียนก่อนค่ะ
เปิดแอร์ได้
ลงทะเบียนแล้วเอาซองมาด้วยค่ะซองไปนะของแม่ค่ะ
เคล็ดลับ
อุ้ยโป โปมาก
เคล็ดลับ นางงามความผิวขาวนี่เอ่ย
เออเลิศ
งง
วาวนี้
โบไปซื้อที่ไหนมาคะ
สองเพลง
โบไปซื้อที่ไหนมา
พาราเดียมประตูน้ำเยอะแยะ
ถุงมือ
ถุงมือนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีหลักอย่างเป็นทางการก็คือพี่อุ้มอิมชิซุกะ
แล้วชุดล่ะ
ชุดก็พี่อุ้มอิมชิซุกะ
อ๋อ
พี่อุ้มอิมชิซุกะ
ชุดซานะ
พี่อุ้มอิมให้เครื่องบรรณาการมาหมด
คุณนายคะ
ขา ต้องขึ้นแบบ
เฮ้ยเขาลงขาอันหนึ่งมีคนลงขาค่ะ
ฉันนึกว่าลูกสาวฉันประกวดนางงามตอนเนี้ย
ดูด้วยดิ
ไม่ต้องลงแป้ง
ดูด้วยดิ
แป้งอะไรอ่ะ
อุ้ยขนหน้าอกอะ
โบนามีขนนะ
ลงนะ
ตัดในเบื้องหลังแน่นอน
เคยเห็นเคยเห็นเอ็กซี่กีแพท
รีบไปขี้เร็วๆให้ห้านาที
เมาส์เลยค่ะ ให้อื่นต่อพูดว่าเอ็กซี่กีแพทเป็นไง
พี่มินโล
เหตุการณ์มันมีอยู่ว่านี่ไปรออยู่หน้าห้องน้ำใช่ไหมล่ะแล้วอีใส่ก็ขี้แล้วก็อีนี่ก็ขี้สักพักมันมีเสียงแพรกออกมาจากห้องน้ำ
ของใครคะ
แล้วแล้วตอนนั้นคือยืนอยู่ทางหน้าห้องน้ำของอีซี่ค่ะ ก็คืออีปีโต๊ด
กำลังยีค่ะ โอ๊ยจะออกแล้วนี่เลยหลังห้องน้
ฝั่งนี้มันไหลตลอด
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับรายการ Queen Gentric นะคะ เรามาอยู่กันที่เบื้องหลังของการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลง Butterfly ซึ่งวันนี้เรามี สองเซตกันนะคะ ก็คือเซต
สีขาวค่ะ
กับเซตชมพู อันนี้เป็นใครคะ
โบนาค่ะ
โบนา และโบนาอีกเซตยังอยู่ไหนเอ่ย ไม่รู้นะ
นอนอยู่นู่นค่ะ ให้พี่จิ๊กกำลังแต่งหน้าอยู่ Butterfly มารายงานตัว Butterfly
ไปขี้ก่อนเด็กขี้ไหลเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์มีอักษรย่อค่ะ ชื่อเอ็กซี่อะค่ะ เขาบอกว่าเขาขี้ไหล อันนี้ไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่าแต่ฟังเขามาอีกทีนะคะ มาจากปากเขาค่ะเราไปถาม
ตกไปรอบนึง
เรื่องจริงไหม
ก็คือว่ากำลังเต้นอยู่ใช่ไหมคะ แล้วอยู่ดีๆอ่ะมันเหมือนร้อนๆที่ตูดแล้วว่าขี้มันไหลออกมา ตอนตอนแรกก็มีเหตุการณ์น้องแรดในห้องน้ำไปละรอบหนึ่งกำลังเบ่งเลย
ก็คือต้องไป
แล้วทำไงอ่ะ
ได้ยินสองคนเลย ตอนแรกตอนแรกแพทย์พอสองคนนี้ออกไปก็มีเสียง
พัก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 กล้องค่ะจะอันตรายกันไปเรามาคนที่สองกันดีกว่าค่ะ มาที่อึนซอบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ่ายเซตนี้ให้จบก่อนแล้วก็
รู้สึกยังไงบ้างคะกับการถ่าย
ไปขี้
close up
เข้าโซน ไปเข้าโซน
ไปครับ
โอเค
เอาละค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ตามกันมาดูเลยค่ะ
ตามกันมาดู
เอ้ยตามมาดูกันเลยค่ะว่าเราพวกเราอะถ่าย
พี่พีท
กันยังไง
ไปเข้าโซน
คือเริ่มจากยืนโซนแล้วก็ปล่อย
อุ้ยตัวจิ๊กซอว์หลุดเลย
วิหน้าขาวกันมากเลยอะ
ตัวกูโคตรลีลับลีลับเรื่องกับเจนนี่นะคะ
พี่ตีขาวมาก
ขาวตรงนี้
เลิก
เราโดนถ่ายแม่
ไปซื้อ
เข้าโซน
ใหญ่ที่ไหล
ค่ะตอนนี้นะคะเซตชมพูก็เสร็จไปแล้วเหลือเซตขาวนะคะ เป็นไงบ้างคะเซตเซตชมพูยากไหม
เหนื่อย ไม่ยากเลยเต้นไม่ผิดเลย
ไม่จริง
ก็ไม่ออก
แล้วคนนี้ล่ะคะ
ใช่อ่ะ
เนอ แล้วแม่คนนี้เหนื่อยไหม โอ้ยเห็นหลุมเลยอ่ะ
เว้ย
แล้วแม่คนนี้เหนื่อยไหม
จริงเหรอ
เหนื่อยดิ ได้ข่าวว่าจะอ้วกนี่คะ เดี๋ยวมาใหม่ตอนเบรก Dance เสร็จนะคะ อุ้ยเป็นไงบ้างคะ เซตชมพูเป็นไงบ้างคะ แต่โนมองนะ อันนี้ให้อันนี้ให้กองเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ป่ะ ไม่ต้องเซ็นอ่ะเนาะ แล้วเราเฉาป่ะ แล้วแม่คนนี้เฉาป่ะ
ไม่เคยมีเรื่องเฉา
โอ้มาเต็มหมอ เป็นไงคะได้พักสองชั่วโมง
พักยาวเลยก็แต่งหน้าโอ้ยเกินไปค่ะ
สวัสดีครับพี่บิว
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่มาถ่ายให้ควีนเจนเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ควีนอาสอบถามความรู้สึกไงคะควีนเจนแบบถ่ายยากไหมคะ จากที่ถ่ายมา
ง่ายๆครับ ง่ายมากเลยครับ
ยังไงคะ
ซูมที่ตาง่ายมากครับ
อย่าแกล้งเลยค่ะ
แซวเล่น
ไปต่อดีกว่า นี่ก็มัดผมอยู่นั่นแหละจะมัดถึงพรุ่งนี้เลยหรือเปล่าคะ
เต้นให้ถูกก่อน
หล่อนว่าใคร ฉันไม่ใช่พี่มินนะ สวัสดีค่ะ เป็นไงคะได้พักสองชั่วโมง
สบายมากค่ะ พักสายตา
นาย
เอาไปเลยพี่จะได้พี่เอามาให้
อะไรนะ
เอาขนมไหม
เฮ้ย น่ารักมาก หน้าดำมากพี่พีท
ก็มันย้อนแสงหรอมาทางนี้หรอมาทางนี้
อ่ะอ่ะสอบถามสอบถามความรู้สึกการเป็นโบนาของเซตชมพูหน่อยค่ะเพราะเราอยู่เซตเดียวกัน
ไม่ปากมากค่ะมันต้องยิ้มตลอดนะเมื่อตรงเนี้ย
ไหนดูปากหน่อย ปลอมมาก
หนวดด้วย เอาไหมเนี่ยสรุป
มีขนมอะไรคะ
มีหน้านิ่มกับเอ่อตัวสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
มีอะไรบ้างนะ
น่าสั่งได้สั่งได้
นี่ก็จะกินอย่างเดียวเลย เต้นก็ไม่เต้น
มีช็อกโกแลตหน้านิ่มกับสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
เอาหน้านิ่มหน้านิ่มหนึ่ง
อันนี้หนึ่งหรอ
ไปไหน
แต่ตอนนี้โปรตอนนี้โปรนะสี่สี่อันร้อยแต่อันละสามห้า
ไปไหนคะ
อันเดียว
ฉันหิวน้ำฉันเลยขอ
มันร้อนนะคะ
ร้อนเลย
ไปดีกว่า
ให้พี่เอมาให้
เอาชิ้นหนึ่ง
ชิ้นเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนว่าหารหารกี่คนอะทำอะไรอ่ะพกสไตลิสต์ส่วนตัวเหรอ
งั้นเอาฉันเอาสองก็ได้
วิหิวเนาะโอเค เออเขาองค์แม่ประทับร่างแล้วอะองค์แม่โบนากลับมาแล้ว ไหนมอบคืนจิตวิญญาณคืนเขาสิอ่ะอาปากรับ เดี๋ยวทำเอฟเฟกต์ให้ นี่นะคะ ตอนนี้ Queen Gentric ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือเซตที่เท่าไหร่คะ อุ้ยหน้าพี่จีสวยมาก
ปลอมมาเนี่ย
ปลอมอีดอก
กองปลอม
อุ้ยอึนซอเป็นไงคะ
มากงง
คิดคิดคิดว่าอันนี้จะจะดีขึ้นกว่าอันที่แล้วไหมคะ
บง
ขอบคุณค่ะ อ่ะโบนาอุ้ยโบนาคนเก่ากลับมาแล้วทำอะไรอะหนู อันนี้อันนี้คือชุดเต็มแล้วใช่ไหมคะ ไปคนต่อไปค่ะ พี่ปาย อุ้ยเหมือนชุดในนี้มากเลย เหมือนชุดฉันอะ
ชั้นไหนชั้นไหน
ชุดพวกกระดอดฉันอะบางๆอะ
ไข่เต็มห้องไปหมดเลยเนี่ย
อย่าลืมอย่าลืม น้องอย่าลืมคุยกับแม่หน่อย รู้สึกเป็นไงคะตอนนี้จะอ้วกยัง
เดี๋ยวทำไมต้องผมมัน
แล้วแม่คนนี้ล่ะ
ยายายา
เลิศมากทำผมที่ไหนเนี่ยผมแบบยังอยู่ทรงเหมือนเดิมเลย
ทำมาจากบ้านเลยค่ะ
เลิศ ไปเหลือใครอีกนะ อุ้ยมีขนจักแร้เหรอ
ไม่มีเป็นผู้หญิง
แล้วไปไม่ไม่ใช่แบบนี้นี่เมื่อกี้กล้องมาเหรอเผลอเหรอขอขอขอสอบถามได้ไหมคะ
ว่า
ซอนอาคิดว่าเส้นไหนจะปังกว่าคะระหว่างชมพูกับ
น่าจะไม่ใช่สัญญาว่าเห็นท้อง เพราะว่าท้องค่ะ
ไม่จริงค่ะ
จริงไม่ได้รีบค่ะ ไม่ได้รีบด้วยค่ะ หลับก็ไม่ได้หลับด้วยตีป้อม
ไม่ได้หลับด้วยหลับ ไปคนอื่นบ้างดีกว่าค่ะได้ทำได้ on air เยอะแล้ว ง่วงไหมคะ แต่นมออกนะคะ
มีนมค่ะ
เอ็กซี่คิดว่าเอ็กซี่เซตไหนจะปังกว่าระหว่างชมพูอะค่ะ
ไม่มีค่ะเพราะที่หลับตาทุกเซตเลยง่วง
<laughs>
อันนี้เลเวล ไปไปชิมไปยืมเลเวลมา
ใช่เอ้ย ใช่นี่ไหมคะ ใช่พี่คนนั้นใช่ไหมคะที่ทำสร้อยโซ่หลุดอะค่ะ ตรงเกาะอก
นั่งหลุด
insert คลิป
ตอนแรกถือไม้มือเดียวก่อน เอาละเริ่มละ
แล้วต้องมองอย่างนี้ด้วย ต้องต้องต้องหน้าล็อกแรกด้วย
ไม่เต้นละหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียว
อย่าแกล้งเพื่อนได้เปล่าเราอะ
insert บุลลี่
เรื่องจริงใช่ไหมคะ อุ้ย อย่าอย่าอย่าทับอย่าทับเขา
เธอนี่สงสารเลยที่ดา
เหนื่อยไหมที่ต้องแสดงอ่ะ เลิก Butterfly บอย ไปดูได้นะคะคลิป
คลิปที่ไหนคะ
เพจ Queen Gentric ค่ะ Butterfly บอย
แต่รู้เปล่าเราอะ
น่าสงสารจังเลยนะพี่ดา
เขาตีกันแล้วอะ บอกคนดูหน่อย ฝากติดตามหน่อย ติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ฝากติดตาม Queen Gentric นะคะ ที่แฟนเพจ Official นะคะ Facebook นะคะ Queen Gentric Cover อูจูค่ะ แล้วก็ Instagram นะคะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเจอกันนะคะ ว่าเขาถ่ายยังไงเซตสอง ปิดกล้อง ชุบ